ทายคนดังกันละครั้งหนึ่ง หนูฮกซุน
มีครับ
เอ้ยเป็นแบงค์แล้วโอ้โห
คนดัง
เอ็มพาราไดซ์
พี่เด่งปากดำเองเออโอ้โหแค่ห้าสิบบาทเองเหรอ
ซูลิงเอิญวัดใหญ่
มีครับ
ซูลิงซิลินแดง
เฮียซูลิง
โอ้ย
โอ๊ตคอไลน์
มีครับ
เสือปุ่นปชน
มีครับ
โอ้ย กำลัง
แอลโอรส
มีครับ
โอ้โห
ต่อไปโค้กซีโร่
มีครับผม
ไอ้ยักษ์
หลังลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
ไม่มีครับ
สวยใจร้าย
มีครับผม
อะไรวะ
พี่ฉุยใต้
ไม่มีครับ
พี่อาร์ตใส่เวลา
จานเช่
สักสตาร์แบ็ค
ไม่มีครับ
ไม่บอก
ไม่บอก
ตูนปชน
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวพี่หนูไหว
ขอปอสายไหม
กุ้งสอปอ
ถูกต้องครับ
โอ้ย